ดูสิดูสำลีสิลูก ดูโชว์
อ่ะเช็ดเช็ด
โชว์สำลีมาให้กล้องดูอ๋ออ่าเช็ด อ่าเช็ดแผลไปได้แล้ว น้องเนยจะเป็นคุณหมอใช่ไหม น้องเนยจะเป็นคุณหมอใช่ไหม
ใช่ให้ไป
อ่าไปเป็นปฐมพยาบาลให้ป้าใช่ไหมป้าโดนอะไรป้าโดนอะไร
อืมอืม ป้าตอนนี้เหรอ
มีดบาดน้องเนยกลัวไหมไม่กลัวใช่ไหม เมื่อก่อนน้องเนยเบบีน้องเนยกลัวใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้น้องเนยกลัวเลือดใช่ไหมเดี๋ยวนี้น้องเนยไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูก น้องเนยก็ปฐมพยาบาลให้ป้าใช่ไหม น้องเนยเก่งไหมลูก น้องเนยเก่งใช่ไหมน้องเนยเก่ง
เก่ง
น้องเนยไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า อ่าดูสิในขั้นต่อไปทำอะไรลูก ไหนอ่าโอเค บีบบีบนิดนึงนิดนึงบีบบีบนิดนึง โอเค อันนี้นี่อะไรยาอะไรลูก
แดงแดง
ยาแดงใส่น้ำมันทำอะไร
หืม
ห้ามเลือดใช่ไหม ห้ามเลือด เออ นะให้ไงป้าต้องทำไงต่อ กดไว้ใช่ไหม กด
ป้า
ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ป้าป้ากดไปเดี๋ยว
แล้วเราไปหาอะไรหาเทปมาพันใช่ไหมลูก
ใช่
หาลองทำดูสิ ดึงมายาวๆดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมา โอเค อ่าพัน
ป้าจ๋า
อืมใส่ไป
ป้าจ๋า
อ่าใส่ไปใส่ไปเอาวางเอาวางลูก
จะ มาห้องดีนะ
วาง เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปให้แม่ดูเรียกแม่มาดู ใส่แน่นๆโอเค หาพัดหมุน ดูสิ หายยัง โอ้เก่งจังเลย
แม่มาดู ดูนี่น้องเนยทำให้ป้า
โอ้
แม่มานี่สิ
หายแล้ว หายแล้ว
โอ้โหเก่งจังเล
โอ้
อืม
ย
โอเคหายหายหายยัง หายยัง
ได้แล้ว
หายแล้ว
อันนั้นมันจะมัน
จุ๊บจุ๊บ
หายจุ๊บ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 หายจุ๊บหาย
จะ
จุ๊บอ่ะ
มันมันจะหายหลายวันเลย
อีกกี่วันหาย
ช่วงสงกรานต์อ่ะ
ช่วงสงกรานต์หายยัง
ที่สง จะไม่หายเลยมันจะมันจะหายช่วงสงกรานต์